อยากล้างรถเองที่บ้านแต่ไม่มีเครื่องฉีดน้ำ ไม่รู้จะใช้โฟมสลายคราบยังไง วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆมาสอนครับ ตัวนี้คือโฟมสลายคราบ Remove ใช้ง่ายมาก ผสมได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เท่า ประหยัดสุดๆ วันนี้ผมจะมาลองผสม หนึ่งร้อย เท่าให้ดูครับ การใช้สลายคราบให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ให้ใช้กับที่ฉีดโฟมนะครับ รุ่นใหม่จะเป็นสีส้ม โฟมแน่นกว่า ใช้ได้นานกว่าตัวสีฟ้าที่ขายกันอยู่ในตลาดนะครับ เริ่มฉีดจากล่างขึ้นบน ฉีดได้แม้ตอนรถแห้งๆ โฟมจะช่วยดึงคราบดินทรายออกมาก่อนที่เราจะลงมือถู แค่ฉีดแล้วล้างน้ำออก คราบสกปรกก็จะหลุดออกไปเพียบ ถึงไม่มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันก็ทำได้ครับ แบบนี้เลย ต่อไปให้ลงโฟม Glossy Wax ล้างและเคลือบในขั้นตอนเดียว ฉีดโฟมให้ทั่วไม่ต้องใช้เยอะนะครับ แล้วใช้ฟองน้ำลูบเบาๆ ไม่ต้องออกแรงเลย ลื่นมือสุดๆ รถก็จะสะอาดเงาไว เงาสวยวิ้ง รถเงาเหมือนเคลือบมาใหม่ เพราะว่าโฟมตัวนี้ช่วยเคลือบไปด้วยในตัวเลยนะครับ สองขั้นตอนง่ายๆ ล้างรถเองที่บ้านแบบโปร ไม่ต้องมีเครื่องฉีดน้ำ ก็สะอาดเงาวับเหมือนเข้าคาร์แคร์ ให้รถสีสวยสดเหมือนใหม่ง่ายๆ ด้วยอารยะ